ทุกคนสวัสดีครับตอนนี้คือถ้าใครที่ข่าวนี้ถ้าใครไม่รู้ไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีคอมนะ เออก็คือใช้เล่นในโทรศัพท์ได้คือมันจะมีเนี่ยเกม เกมที่เขาเปิดให้เล่นในคอมอ่ะคือมันมาในนี้หมดเลยนี่ จี ที เอ ก็มีทุกคน ผมล้อเล่นอันนี้อยู่นะผมล้อเล่นอยู่นะจำฟอสก็มีนะทุกคน หลายคนอ่านบอกว่ามีแค่นี้เหรอนะฮะนี่กดไปที่เกมนะนี่มันมีเยอะนะฮะ แต่ว่าคิดว่าอ้าวต้องเติมแน่ๆเลยนะฮะนี่ผมก็รอคิวนะทุกคนนะอันนี้ผมก็รอคิวนะฮะอันนี้ผมรอคิวเด้อ เมื่อได้คิวแล้วมันก็จะขึ้นนะฮะมันจะขึ้นเดี๋ยว นี่นะเนี่ยคิวมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะจ๊ะ หลายบนหมูด้วย หรือมันเกมเป็นเกมมือถือนะแต่ว่าเอามารวบรวมในนี้เพราะว่ามันก็เล่นในคอมได้นะฮะ เออ อืม อ่า แล้วเราต้องใช้เหรียญในการเล่นนะทุกคน อ่าเนี่ยมันจะมี yes
ไก่พูดไม่ออก ฉันเล่นเกมนี้มาสามวันแล้วก็ยังพัง
เพราะคุณไม่ได้รับรหัสแพ็คของขวัญ
ว่ากันว่ามีความรักสุนัขแสนหวานลงเอยด้วยกันเป็นหมาตัวเดียว
เพราะคุณไม่ได้รับรหัสแพ็คของขวัญพี่ เกมนี้มีประโยชน์สำหรับมือใหม่ เพียงกรอกรหัสแพ็กเกจแปด แปด แปด หก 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 จะได้รับ หนึ่ง ล้านคะแนนเพชร
ลดราคาสินค้าแฟชั่นบูลลิงบูลลิงทั้งหมดในห้างสรรพสินค้าบัลลังก์ที่ดีที่สุดและพาหนะที่ยอดเยี่ยมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกวันใช้ชุดและไปที่ถนนยังคงกังวลเกี่ยวกับความรักที่ไม่หวานเหรอ พี่ชายเกมนี้หอมมาก
โอเค อ่าแล้วได้แล้วนะจ๊ะ ได้แล้วนะทุกคนเหลืออีกสามสิบแปดคนนะ ทอนไปสองเท่าไหม ก็คือถ้าเรากด no คือได้อะ no เราไม่ต้องรับสองเท่านะทุกคนเราไม่ต้องสับ เราไม่ต้องเราไม่จำเป็นที่จะรับโฆษณาเราไม่ต้องดูโฆษณาเพื่อรับสองเท่าก็ได้นะนี่ตอนนี้ผมมีเงินอยู่แปดสิบแปดแปดสิบเก้าเหรียญนะฮะ คือถ้าใครที่ไม่เคยสมัครเนี่ยก็ มาลองสมัครก็มาลองสมัครกันได้นะก็มาลองสมัครกันได้นะฮะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ เฮ้ยอยากมาบอกว่าฮักโอเคกูไม่ร้อง ไม่ผ่านนะต่อ คิมิโนโตะเลโกเดนะ แล้วก็มีทั้งเพื่อนนะฮะ ช่วยช่วยกิกิ ชิกิ เปลี่ยนเป็นชิกิงามิดีไหม คนแปลกนะ ชิคนแปลกนะ ยินดีต้อนรับ เนี่ย คือมันจะมีอาชีพเกมเลยนะ เนี่ย ช่วงเวลาของเกมเนี่ย คือผมจะเล่น จี ที เอ นะ แต่ผมไม่ค่อยชอบ แต่แบบ จี ที เอ มันจะเล่นยากนิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ถนัด จี ที เอ ก็ผ่านได้นะ Jump Force เคยลองเข้าไปแต่ยังอยู่ในคิว ยังอยู่ในคิวคนเล่นเยอะเกินนะ ก็เลยไม่สามารถเล่นได้นะฮะ น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมง มันจะหนึ่งชั่วโมงได้ยังไงดู ต่อไปเราจะเล่น Jump Force นะ คือ จี ที เอ เนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งในนี้เลยนะฮะ แต่ใครที่มีเป้าหมายก็คือ อยากเล่นเกม Attack on Titan ในคอมภาคสองเนี่ยไม่มีนะฮะ ในนี้ไม่มีในในนี้ไม่มี บางทีคนได้คิวเร็ว บางคนได้คิวปกตินะ ผมได้คิวปกติเนาะ คิวปกติประมาณ เก้าสิบเก้าคนนะฮะ ตอนที่ผมเข้ามา อืม ห้าคนครับทุกคนห้าคนห้าคน รอหน่อยนะทุกคน คือผมจะกากมากนะทุกคน อืมมันกาก เพราะคนมันกากอะครับ เมื่อมันขึ้นคิวเลขสองอย่างนี้ได้แล้วแล้วเราก็รอไปนิดนึงนะ ถ้ามันขึ้นเลขสองอย่างนี้แปลว่ารออีกนิดนึงฮะ คิวปกติเลยอีกสองคนก็ต้องรอนิดนึงนะจ๊ะ นี่เข้าเลเข้าสู่เกมนะ มันจะมีให้กดนะ อ่าเมื่อมันขึ้นง่ายอ่านี่ ทุกคนตอนแรกมันจะให้เราเล่นเป็นอะไรนะ นี่นะมันจะขึ้นสัญลักษณ์มาอย่างนี้นะฮะมันก็เราก็ไม่ต้องกดอะไรนะเพราะว่ามันไม่ได้นะผมรู้นะฮะ นี่มันจะมี skill ด้วยนะทุกคนเนี่ย แยกร่างอะ แต่ถ้า จี ที เอ มันก็จะไม่เหมือนกันหน่อยนะฮะ จี ที เอ มันจะบังมันจะ มันจะบังนะฮะ เขาเรียกว่ามันบังมันบัง นะเออ ใครไม่เคยฟังใน TikTok ก็ไม่เคยฟังได้นะ มันบังมันบังอ่ะเออ มันบังมันเฮียบังบังเลย เราขอเลือกเป็นอันนี้นะทุกคน เราขอเลือกเป็นตัวนี้นะจ๊ะ เราขอเลือกเป็นตัวนี้นะ A กับ B ให้มันมันให้กด B แล้วกัน อ่ะกด B นะ อ่ะ คือมันจะมึนๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมเคยลงลบไปแล้ว เพราะว่ามันจะมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ น่ารำคาญมากนะจ๊ะ เออมึงสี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  อ๋อมึงเสลเสลน้องเสลน้อง อ่านะแล้วเราก็กด A ไปนะเพราะว่ามันน่ารำคาญเนาะ โอเคเรากด A ไปรัวๆนะ กด A ไปกด A ไปนะ นี่เราเราลองเล่นเป็นตัวอะไรดีทุกคนเราลองเล่นเป็นตัวอะไรดีตัวอะไรดีนะตัวอะไรดีนะตัวอะไรนะ ตัวแย่แย่ดอย สามตัวนี้นะเอาเป็น ตัวนี้ละกัน นี่คุณปู่อ่านี่เพน โอ้ย ผมว่ายากนะทุกคนน่ะคือมันเลือกฉากให้ด้วยนะ อ่า คืนนี้คืนนี้ใครไม่รู้ใครไม่รู้ว่าเราจะมาเล่นอย่างนี้ยังไงนะก็ดูคลิปผมได้นะ หลายคนอาจอยากรู้ว่า คือคืออันนี้ผมสุ่มเอานะทุกคนอันนี้ผมสุ่มเอาอันนี้ผมสุ่มเอา ฮาโตริ เดี๋ยวทุกคนเฮ้ยรวมจักระยังไงวะ รวมจักระยังไงวะ รวมจักระรวมจักระ รวมจักระรวมจักระ ทุกคนผมคิดไงวะเนี่ยเอาเพมาสู้เนี่ย แล้วคืออันนี้มันเป็นโปรแกรมด้วยนะ แล้วคือแบบยิ่งเป็นโปรแกรมอ่ะยิ่งน่าเกลียดเลยอ่ะ โปรแกรมที่ยาก ยากทุกคนแม่งยากมาก แม่งยากมาก นะ มีคีย์บอร์ดแล้วก็ตรงกาดด้วยนะฮะ กลับเข้าสู่เกมนะคือเราสามารถกลับเกมได้เออกลับไปที่เกมได้นะ อุ้ยทุกคนผมมันค้างมันค้างมันค้างนะผมจะผมไม่รู้วิธีรวมจักระเลยผมไม่รู้วิธีรวมจักระเลย เฮ้ยทุกคนผมจะสู้ยังไงอ่ะ คือผม คือผมไม่รู้ถึงขั้นถึงขั้นการโจมตีอ่ะ ไม่รู้การโจมตีเลย แล้วแม่งเล่นเพนด้วยนะ ทำไมทำไมกูไม่เล่นโอบิโตะ โอบิโตะเพนเนี่ยแม่ง อ่าคือจะเอาซาสึเกะมาแพ้ไม่ได้ จะเอาสเกะซาสึเกะมาตุยไม่ได้ นี่นะทุกคนเอาโอ้ยซาสึเกะโหดโหดกว่านาโตะ นาโตะซาสึเกะ มามาทุกคนมา คือเรากดจำได้นะเรากดจำได้นะเรากดจำได้ เรากดนะ ขนาดนะเพราะว่ามันใช้ในแอปนะมันก็ไม่ขนาดอะไรนักหนานะ เนี่ยจะเป็นเกมนารูโตะอนิเมะสี่นะจ๊ะโอ้ยลืมว่ะอุ้ยมันมันใช้วิชาขั้นโหด ใช้วิชาขั้นโหดแล้ว อี โอบิโตะมาแต่ใดแต่ใดนี่นะทุกคนอ๋อมันให้เลือกสามตัวนี่ว่าลืมไปลืมไปโอบิโตะมาแต่ใดแต่ใด โอบิโตะมาแต่ใดแต่ใดโอบิโตะมาแต่ใดแต่ใด โอบิโตะมาแต่ใดแต่ใด มาดิครับมาดิครับคืออุปกรณ์ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับยอ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยอ่า โอ้ทุกคนผม combo เลยว่ะเล่น combo ขนาดนี้ ขอให้รอดเถอะครับ ขอให้รอดเถอะเล่น combo เล่น combo เนี่ยขอให้รอด กูจะรอดไหมเนี่ย ที่จะมาล่างโหดเลยครับ เหมือนเหมือนซาสึเกะจะทำ damage ได้มากสุดนะจ๊ะ เพราะว่านี่คือแบบเพราะว่าซาสึเกะมันมีจังหวะโจมตีไงส่วนส่วนครั้งอื่นนี่คือไม่มีจังหวะโจมตีโอ้โหอันนี้ท่าประสาน ประสาน นี่วิชา บีมอัด เครื่องบีมอัดเหล็ก คุณจักรก็ได้มาเลยกระสุนจักร โอ้โหมันสู้ได้อะครับ แม่งสู้ได้เหรอสู้ได้เหรอเดี๋ยวมันใช้วิชาประสาน วิชา โอ้โหเราแพ้ว่ะแพ้อย่างราบคาบแม่งแม่งไม่มีเทียบไปเลยนะ ทุกคนตามผมได้นะ เนี่ยคือไหนนะ นี่ที่ผมว่าต่อไปผมต้องกด B นะถ้าผมแพ้นี่คือผมต้องกด B คือแต่แล้วแบบแต่ละตัวนี่คือมันจะ คือมันจะมีความสามารถแตกต่างกันเลยนะแต่แม่ง ดูไม่ดูไม่ต่างเลยนะทุกคนผมว่าไม่ดูไม่ต่าง ทุกคน ทุกคนโอ้ยตอนนี้ตอนนี้นาโตะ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  ไป ตะลุงเอาวิเอาวิชา ดาวกระจายวงไปเลย อ้าวอ้าวอ้าว วิชานี้ใช้ที เห็นเห็นตั้งแต่ในโลกถึงนอกโลก โอ้กระ เฮ้ย เฮ้ยตอนแรกไม่คิดว่านารูโตะมันจะเก่งขนาดนี้เนี่ย เออตอนแรกไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้นะจ๊ะ อุ้ย โดนตะลุงอีกแล้วอ่ะ โดนตะลุงอีกแล้วอ่ะโดนตะลุงอีกแล้วอ่ะโดนตะลุงอีกแล้วอ่ะ โอ้ตะลุงโอบิโตะเพน แค่เพลงก็
เล่นด้วยทำไมเนี่ย
อาริกา
ยังไม่มีห้องไหน เอ้ย ยังไม่มีห้องไหนให้เล่นเลยเนี่ย หามาตั้งนานแล้ว เอาเบ็ดแล้วสิบแล้ว
เราทำเรื่องว่ารู้ได้ว่าเป็นไลฟ์สด เป็น ใครพูดอะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยว
さらば
โดนผู้หญิงเยอะ
絶望を味わえ。
มาเจอกันที่งานนอกลี โอ้ my god Oh my god Oh my god มาเพิ่มขึ้นอร่อย มาเพิ่มขึ้นอร่อยอร่อยอร่อยใช่
油断したな。
โดนเตะอีกแล้ว ทุกคนผมว่าผมถ้าผมจะเล่นอย่างนี้คือมันจะไม่ไหว บอกไม่ไหวอะดิเออไม่ไหวนะ ตบมือใหม่จะชัดอะ ตบตัวเองอะ ทุกคนตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมตบตัวเอง
さらば。
อาริกาโต อ้าวเว้ยทุกคน
第
นารูโตะนารูโตะ
二戦開始。
โตะเดี๋ยวนารูโตะ อุ้ยทุกคนผมมองไม่เห็นนารูโตะ ผมเมื่อกี้ผมจะไม่เห็นนะครับว่า ยังไง นี่ล่ากระสุนวงจักร ดาวกระจายวงจักร พร้อมกับลูกบอลตัดหาง จำเป็น เห็นได้ไกลจากนอกโลกอยู่แล้วทุกคน นี้ให้ใช้ไหม อาริกา อาริกาโตอาริกาโตอาริกาโต ทุกคนผมรวบรวมจักระแป๊บผมรวบรวมจักระ เข้ามาใกล้เหรอ เข้ามาประชิด เข้ามาประชิดก็เสียบสิคะ โลแกนยังสู้คนไม่ได้ แต่แต่ตัวละครเนี่ย สู้คนได้สบายๆนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย